เออลองดูด้านข้างเนาะหาภาพภาพนี่หาเบิ่งยากเลย
เขียนให้เนี่ย
ติดไว้
สาธุ
เออ
ก่อนครับ
เรียนอย่างเนาะหันนี่เนาะ
เบิ่งผู้เดียวบัดเทื่อนี้
ผู้รับสึก
หลับแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วปูไปแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาเด้อจุดถูกจุดเทียนบอกเพิ่น
งานยากเลย
กลาง
อ่ารถสิบล้อพ่วง
ท่านนี่ท่านนี่
ดีละเอียดให้ยางแห้งเลยมื้อนี้
ปล่อยบ่ปล่อยนี่ยัง
การห้องน้ำ
เออบอกกัน
เออนะ
อืม
ตรง
ใครบอกตรงๆบอก FC
อ๋อห้องน้ำสิได้ไผมาไหวหลวงปู่สวงหมองนี้สิได้มีหมองเขาเนาะ
เออแมน
เออ
สิได้เขาปลดทุกข์ปลดหยังกัน
เขายัง น้ำก็บ่มีได้
น้ำก็บ่มี
เออ
ได้ตักในสระนี่แหละนี่สระข้างหลังนี่
เออไปจักเอาไปวะ
เจาะเจาะบาดาลเจาะบาดาล
<laughs> เจาะบาดาลเออเจาะบาดาลพร้อม
น้ำก่อน
แต่บ่มีก็แอเดีย
อืม
แน่ขายไปทั่วประเทศเลย
ๆ โอ้ มันไม่ทั่วประเทศหรอกแม่หัดเลยทั่วโลกแถวสุรินทร์นี่แหละ
เออ
เอาสุอ่ะเอาให้ท่านประวัติยกคู่ให้เพื่อนยก
ถวาย
ให้แม่ ให้แม่เป็นคนบอก
นะลูกตาจะ
เออ
โน่นทำไมเราเอาไปวะ
ให้แม่เป็นคนถวายให้แม่ครับ ผม
อ่ะ
อ่ะบอกคุณแม่ครับมื้อนี้มาขอโชคเฮ็ดจะได้สิได้โชค
เดี๋ยวแจก
โอ้โหแต่จะมาเจ้าดีว่าพ่อน้ำแม่ที่ได้อยู่บ่
เออแม่บอกกับปู
บอกกับปู่เด้อ
เอาเอ้ยแม่ก่อนจ้าแม่จะทำโชคลาภตอนนั้นเจ้า
อ่าเด้อปู่เด้อ ลูกหลานก็มาแต่ใกล้บอกแน่ขอสามโต้ตรงๆแน่เอออืม
ตำโต้ก็เอาตำปูตี
เอาน้ำปูเฮ็ดจะได้แม่สิได้บอกแน่อ่า
ตัวเลขอยู่ตรงว่าวก็มีเนาะ
ขอ
ขอโชคขลาบทุกอยู่บ่หมดเลย
ขอ
การมา
คือ
ขัวผ่านมากะ
งวดที่แล้วว่าถูกแม่
บ่ถูกครับ
ขอโชค
อ่า
ซื้อแต่บ่กลับ
ครับผม
ก็เลยพากันดันโดนมาหาโชคหาลาภอยู่ก็อยู่นี่เลยเออ
เป็นอย่าง
อืมมันมันกับบ่ซื้อบ่ถูก งวดนี้ว่าอยากได้
ไอ้เพิ่นมางวดก้อนนี่เพิ่นให้เก็บเอาใบโพธิ์เก็บก้อนก็สามใบ
ครับ
เก็บหลังก็สี่ใบ
อืม
มันมาได้อยู่บ่
อ๋อ โอ้งวดก่อนเพิ่นให้เพิ่นให้เก็บ
ผมบ่ได้มาดิ
อ๋อ
ใบโพธิ์สามใบสี่ใบ
เออ
อ๋อเพิ่นให้ปริศนา
ใบที่นาต้องให้เก็บเอามาเก็บไปเลยสิ
อืม
มันมาได้ก็บ่แม่นคนดอก
เอ
อ๋อพวกเฮาบ่ฮู้เด้เนาะพวกเฮาอยู่ไกล
อ บ่ได้มาเที่ยวที่แล้ว
อืม
งวดก่อนเพิ่นเก็บใบไม้
เที่ยวนี้เป็นจังไดน้ออยากได้อยู่แม่
เมา
เออเดี๋ยวเที่ยวนี้มึงเด้อ
เขาเรียกว่าปริศนาธรรม
ปริศนาหลวงปู่เพิ่นจะให้ปริศนา
ครูก็ชอบให้ปริศนาธรรม
เออ น้องเพชรตัว
หาปูต้องมีของคนที่เฮ็ดพิจารณาให้
อ๋อต้องมีของมาให้
มาซื่อๆก็ซื่อๆนั่นติ
ถวายแล้วถวายแล้ว
อ๋อ
ฟังแล้ว
ปู
มีของของหยังเนาะ
ของหยังนอกแม่
จักบ่ฮู้นำน่ะเข้าอาหารอาหารเพิ่นสิเฮ็ดให้
อืม
ครับ
โอ้มันบ่ท่านมาเฝ้ามาโพด
โอ้ มื้อนี้มีสามใบบ่น่ะอยู่หั่นสามมาบ
เออทำไป่ อ่าเดี๋ยวให้แม่เราซ่องให้แม่เราซ่องให้เราคุยกับปูกันเออ
ให้ให้ให้ซองให้ก่อนเนาะ ซองให้นะครับ
มาคนละทิศคนละทางบ่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
ครับ
คนละบ้าน
อันนี้อยู่ไส
อยู่ไสน้อ
อยู่เมืองสุรินทร์
อยู่เมือง
ลำดวนค่ะ
อยู่เมืองสุรินทร์
อันนี้ลำดวน
สุรินทร์
อันนี้อยู่ใด
ผมสีขอครับ
อันนี้
มาจากสุรินทร์ครับ
มา
สีขอ
สีขอครับ ผมสีขอครับ
ที่คอมด
ครับตัวนี้สีนี่ตัวนี้
เอออันนี้
สีเกตครับ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
คนเดียว
อันนี้สนมค่ะนี่สนมคนเดียว
โอ้แสดงว่าสุรินทร์
อำเภอสนม
แต่ว่าอยู่สุรินทร์เบิดค่ะ
ทั้งเบิดตัวนี้สุรินทร์ทั้งเบิดนี่สีเกตคนเดียว
ว่าคนละอำเภอค่ะ
คนละอำเภอ
คนละพ่อ
ค่ะ
ครับ โอ้น้องเกียเอาหน้ามาว่ะเธอนี่ซองตัวเลขซองให้ตัวเลขคักๆเด้อปูเด้อแม่นปูเพิ่นลงแล้วตัวนี้
อืม
ปูสวงเพิ่นลงกันเอาท่านประวัติถวายน้ำให้หน่อย สาธุครับอืม
สาธุสาธุถวายมา
ปูเพิ่นสอบน้ำเด้ปูเพิ่นสอบน้ำเด้
มันความแห้งแรง
ขอสามตัวเด้อปูเด้อมาแล้วหนึ่ง
หลวงปู่สวง
หนึ่งปู่สวงผ่านล่างเลยนะครับ FC
ขอค่ะ
ปู่สวงผ่านล่างเลยนะครับ
อ๋อพระปริศนานะคะปริศนา
เดี๋ยวปริศนาออกมาแล้วครับ
มันเป็นแสงไหม
ฮะไม่ได้แซง
แสง
แซงแซงหาย
สบายเลย
พาเข้ามา
พาเข้ามาพาเข้ามา
พาเข้ามา
สบาย
พาเข้ามา
สบาย
อ่า
โอ้ มัน โอ้ สบายละอองาม
เขาแล้วค่ะปูปูสวงเขาแล้วด้วยค่ะ
ปู่สวงผ่านล่างแล้วนะครับ
ปูสวงผาล่างนะคะให้ปริศนานะคะให้ปริศนา
อืม
โอ้ยตาเป็นครั้งแรกด้วยค่ะนี่ค่ะ
อืมปู่สวงผ่านล่างแล้วครับ อืม อืม
ตรงๆ
ต้องพามัดกวดตาม
อืม
ปริศนาแนวไหนอีกเนาะเนาะ
ไม่ใช่เป็นตัว
มัดสามสองโอ้บึงนะครับคุณผู้ชมว่าสิปริศนาอย่างไรเด้ออืมอืมสอง
เอา
ภูเขาละโอ้คือโชคดีแท้บ่ลืมเอาผ้าขาวม้ามานำตอนนี้เดินเอาอยู่รถสอง โอ้ยเสียดายบ่ได้เอาผ้าขาวม้ามานำ
อืม
โอ้ยอยู่เลยสอง
ปริศนาธรรมนะครับท่านผู้ชม
ครับ
สอง
งวดที่แล้วใบโพ
เจ็ดสองเจ็ด
สามใบกับสี่ใบ งวดนี้เป็นหนาม ดูดีๆ เด้ออืม อืม
อย่างน้อยอันเนาะ
ปูผ่านล่างนะครับคุณผู้ชม ปู่สรวงผ่านร่างนะครับ ดูดีๆเด้อดูด้วยกัน ดูด้วยกัน ดูด้วยกันนะครับ อืม โอ้โอ้
เออ อ๋อนำ
อะจะได้นอหอยโอ้
ตกมัน เออเออสอง
อืม ตก
อืม
เจ็บบ่ครับ เจ็บมากอ๋อ
อ่ามัดไว้สามอัน
อะ
แล้วก็เอาไปไว้ ที่เตา
เสา
ที่เตากระต้มเนาะที่เตากระต้ม
เสา
ข้างหนึ่งหนึ่ง
สาม
น้ำสี
ข้างหนึ่งอันหนึ่งอีกข้างหนึ่งสองอัน
ใส่ปูเนาะ
ทั้งหมดสาม
สามขวด
ขวด อ่าทั้งหมดสามขวด
อืม
อืม
เอามาทั้งเลขห้า
ปริศนานะครับท่านผู้ชมเนาะ
หลุดแล้ว
เอามัดสาม
มัดสาม
เอาออกมาห้าห้าขวด
ออกมาหาขวด
ห้ามัดสามห้าสาม
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มัดข้างหนึ่งอันหนึ่งมัดอีกข้างหนึ่งสอง
อืม
มัดบ่อยู่
บ่อยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จังสี่ บ่เอา
บ่เอา
ผู้เขียนปริศนานะครับ
อืมเดี๋ยว
อืม เป็นไงเนาะปู
ปูกำลังจะเอาคัดคัด
ปูเอาให้คักๆเด้อ ขอสามโตเด้อ
กระทำที่เรา
ไดเนาะปู
ทางคือ
เป็นไหนเนาะปู ปูสวงบ่ครับ
ปูสวง
หน้าบ้าน
ฮะ
อยู่บ้านมาอยู่บ้าน
ฮะ
ฮะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านอหย่างเป็นไง
ว่าจะไหนก็ ผมฟังบ่บ่บ่ท่านครับเมื่อกี้
อยู่บ้านหน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านหลวงปู่สวง
อีหยังอยู่หน้าบ้าน
หลวงปู่สรวงอยู่หน้าบ้าน
อ๋อ
อยู่บ้านมาครบละหน้าบ้าน
อยู่บ้านมาโฮบละโอ้เขมิ้นก็บ่
โอ้
โอ้อยู่บ้านมาโฮ
แปะ
โอ้
มันบ้านโยโม
โอ้ยบ่ได้เอาเข้ามาสปู
ปู
เอาข้าวมากิน
เออไป
ปูหิว
หาข้าวมากิน
หาเขา
ข้าว
หิวข้าวโอ้ข้าว
หิวเขาวเอาตายแล้วเฮาอยู่กลางทงอะ
ตาย ที่ขนมบ่อนในรถ
กลางทง
อยู่บายอยู่บาย
มันเมียนบาย
เออ
อยู่บายมาปุ๊บครับ
ครับปูอ๋อก็ยังหนา
บ้านโยโมตะปู
บ่ได้เอามาเลยเฮ็ดจั่งใดเนาะปูเนาะนี่เนาะ
หิวข้าวปูหิวข้าวอืม
โอ้เฉียบจอยกู
อืม
โอ้ยเฮาก็บ่ฮู้วิธีปฏิบัติ
แถวนี้บ่มีอันนี้บ่
บ่มี
พู้นแหล้วลานอยู่ไสอะ
อยู่บ้าน
อืม
มีขนมบ่นี่รถ
บ่
บ่
หนูมีแต่น้ำนี่แหละน้ำแพ็คบ้าน
ซ้ำอยู่
มีแต่น้ำ
เฮาสิ หนูมีน้ำแพ็คบ้าน
โอ้มีความจะจับจุกนับปู
ไหนปู
ก็บ้าน
กูสิเอาให้
ของเอาของดีให้บ่ให้ลูกศิษย์ลูกหา
มาเดี๋ยวที่มาปีก็ยังของใจอยู่
ยังของใจอยู่มัดบ่อยู่
อืม
มันอยู่ตัวหนึ่ง
คือสมมุติแถวนี้บ่มีจักคนดอกโทรหาเอาข้าว
มันอยู่ตัวหนึ่ง
บ่มีแหล้ว
อูเป็นจั่งใดมัดบ่อยู่บ่ครับ
โอ
เน้อะ
อืม
เสียออยบ้านเหรอโอ้อืมโอ้
อืม
โน่นเลย
อืม
มันสิชื่อว่าจั่งใด
เอาเชือกสิ
ดูดิใครอะ
ไผ
อืมค่ะก็ถามผมเสือ
หาเชือกมาให้เพิ่นไว้ยาว
เอาโอ้เสือกบ่ปู
บ่บ่
ผู้สิมัดอันมันเป็นหยังครับนี่
โอ้
ดูแล้วที่บอกเลขเห็นเป็นนาธรรม
ចង់ទុកដុំពោឲ្យវាផ្លែ
อืม
แปล
ฮะ
แปลแปลแปล
ว่าหยัง
เอาไปไว้ที่ต้นโพให้มัน
เอาไปไว้ที่ต้นโพคนสุรินทร์
អូ ទៅចង់ ទុកដុំ ពោ
เออ
อ๋อต้นโพ
เออ
เออนั่นล่ะเออให้ทุก
ไปต้นโพก่อน
โพ
เอาไป
เออ
ให้มัน
ปลูกไว้ที่ต้นโพก่อน
អើ ចង់ ទុកឲ្យវាផ្លែ
ต้นนี้ปลูกบ่ครับนี่
ให้มันออกลูก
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 อ่ะอ่ะ
ให้มันออกลูก
เออ
อืมเอาคนสุรินทร์
เอาไปปลูกไว้ต้นโพ
เจ้าที่เขาเขาเอาให้เลย
ចង់ទៅ
ไป
เออ
คนนี่เป็นคนปลูกเอาไป
เออ เออ
เอาไปปลูกโอ้ปลูก
ปลูกให้มันเป็นอย่างครับปู
ปลูกต้นโพ
ให้มันออกลูก
ถือไปสอง
ลูก
นี่ อืม
อืม
อ่าไปปลูกต้นโพ
เอาปลูกก่อน มัดไว้เด้อให้มันสิได้ออกลูก
รับไปเลย
อ่ะคุณ
ดาวที่ไปไหน
ครับเราเลย
ออกลูกไหมอะสองสองแล้วครับถือว่าครับ
เออมา
ถือแล้วอ๋อถือแล้วนะเอาถือแล้วแบบนี้แหละอ่าแบบนี้แหละอ๋อสองแล้วเนาะ
โอ้เสือยังใส่อยู่เฮ้ย
เพิ่มไปคือมัดอีกไปคือมัดอีกเอาไปแขวนเออ
อืมอย่างน้อหันเนาะ
อืม
จะมาถึงเขาเป็นครู
สามปริศนาปริศนาอืมสามนะเริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะครับ
เริ่มชัดแล้วนะครับ
เริ่มชัดแล้วเอาอีกแล้วสาม
เอาไปมัดอีก มีที่จ้องปี๊บเหรอ
ตัวนั้นเป็นสอง
Đó.
จับคอใส่คอให้ใส่คอให้
เอาดาข้อ
ใส่คอ
ก้มลง
โค
เออ
ใส่คอ
เออ
อ๋อพวง
เอ
เออพวง
มาลัยไง
อ
มาลัย
พวงมาไล่ให้โอ
เอ้อให้เอาครับ
ผู้ส่วงให้ติบ
โอ
เออ้
ผู้สวงให้จิบ
อืม
โอ้
เอาเอาไป
สี่บอกอ๋อไปหมองใดปูไปแขวนในต้นโพอีกบ่
เอาเอาไว้ไว้ใส่เนาะ
เอาไปกูให้แล้วเดี๋ยว
ฮะ
เอากลับบ้าน
กลับบ้านเอากลับบ้านเอา
เอากลับบ้าน
ให้เอากลับบ้านตัวไปเตี้ยกลับบ้าน
กลับบ้านโอ้เขาจะกลับบ้าน
เอากลับบ้าน
เออ
กูเอาไปแล้ว
เอาไปผูกนั่นสอง เอาหอยข้อ
เอากลับบ้านตาม
สาม
สาม
อ๋อ
สองสาม
ใจ
สองสาม
สองสามเหรอครับ เอากลับบ้านเนาะ
อืม ตัว
โอ้ปูสวงให้
ด้านล่างให้ปริศนาเด้อ
อื
ปริศนาธรรม
สิแปลว่าจังไดล่ะหั่น
เอาแขวนไว้นั่นแหละอย่าเพิ่งเอาออกไม่ต้องเอาออก
เดี๋ยวออกนะ
เฮ็ดให้ดีๆ
ตุกตุกให้ละออละออ
เก็บ
ทุกละอ้อ
มัน
ละอ้อ
เฮ็ดให้ดีๆเออ
เฮ็ดเฮ็ดให้น้องมาม
เก็บให้ดีๆ
โอ้สองสาม
เออ
อืม
ไปกลับ
ฮะ
ไปกลับบ้าน
บ้าน
งวดที่แล้วให้ไปเก็บใบโพธิ์
สาม
ชุดแรกสามชุด
บ้าน
อืม
ที่สองสี่
สี่ออกสี่สามสามสี่
อืมมาสี่สามแม่น
ไม่
ตัวเลขนี่สองสามสามสองบ่ปู
ได้คอมเมนต์ด้วย
อืม
เซลเอา
เขมรเนี่ยบ่ถามเนาะ
เออไม่ดี
โอ้ย
โอ้ยผมเรียนทุกทางเลย
โอ้ย
อ้าว
คุยให้แหน่
เห็นมานึกว่าเขมรกันหมด
คุยให้แหน่นะ
เพราะว่าอ่ามีบางท่านบอกว่าปูจะสื่อภาษาอื่นไม่ได้นอกจากภาษาเ
ในภาษา
ทำ
ขมร
เขมรครับ
อ่าผมก็ไม่เคยมาครั้งแรกนะนี่ที่ผมมา
อืมเนี่ยครั้งแรกกันทุกคนนั่นแหละ
อ๋ออดอดปีโตปเน่นตานึกตาอดปีโตป
บ้านก็ครั้งแรก
นั่นเห็นไหม
เน่ อดปีโตปเน่
นี่
ปูเขียนให้บ่ครับ
อืม
เซลครับ
แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกประมาณนี่สองสาม
อืม
ได้อยู่ไม่ต้อง
ว่างมากว่าง
น่าจะให้
ถาม
เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
สอง
เออ
ให้สองสาม
สามเนาะ
ครูให้ปริศนา
อืม
ให้สองสาม
ตัวนี้เอากลับบ้านกลับด้วยนะ
ให้สองสามเนี่ย กูให้สอง
กลับด้วย
ครับด้วย
อืมกลับด้วยไงสอง
ต้องให้กลับ
กลับบ้าน
สามสอง
บ้าน
เอากลับ
เออ
บ้านเลขที่เองเท่าไหร่
บ้านเอาสามกลับบ้าน
สามหนึ่ง
อ้าว
สามทับหนึ่ง
สามทับหนึ่ง
อืม
คำถามกลับบ้าน
สาม กลับบ้าน
เอาสามกลับบ้าน สามกลับ
ผมมียาสูบปูเนาะอืม
เป็นอะไรปูครับ
แล้วเนี่ยเอาย่อยสู่ไปใช่ใช่
บอน้ำหลวงน้ำหลานแน่
เราจะสูบกับปูบอ
ปูสูบหญ้าบ่ครับ
มวย
ให้แค่นั้นแหละ
ให้แค่นั้นแล้ว
ไปแล้ว
หายแค่นี้อ๋อ
เออ
ไม่ต้องถามอีก
สาธุ
ถ้าสามตัว
เออ
ห้า
ห้าสามสอง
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 อันนี้เราคุยเรื่องปริศนาธรรม
อืม
อืม
ถ้าสามตัวให้ห้าสามสองเอาตอนแรก
ปูโกนแล้ว เออ
เอาออกมาห้า
ห้าใช่ไหมครับ เออ เออแมนห้า
ห้า
มัดสอง
สามห้าสองสาม
เอาออกเอาน้ำออก
ผูกไว้สอง
ผูกสองอันหนาออกมาหา
มาห้า ห้าสามสอง
หาสามสอง
น้ำเอาน้ำออกจากแพ็คนี่เป็น
ห้า
ห้าห้าขวด
ครับ
อืม เอาไปผูกไว้ที่ต้นโพ
สอง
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 เอาผูกในเชือกนี่สาม
ครับ
ห้าสามสอง
อืม แล้วให้เอากลับบ้านด้วย
อืม
อืม
อืมปริศนานี่ซิตี้ยากเติบอยู่หรอก
ที่จงเมียนโชคเมียนเลียบน่ะโอ้
ก็จะเหยเขาไม่พูด
ปู
โอ้ย
เอาเอาเอาไปเป็นตะกี้
อืม เอาอืม
เอาลงทอน
อืม
ว่าจะ
โอ้ปูสิให้หยังเออเออเออขอเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมปูสิให้หยังน้อนี่เนาะ
กระดาษห่อห่อเข้ามา
สาธุโอ้ให้คำหมาก
สาธุสาธุสาธุ
อ้าว
อืม
ปู่ให้ของลูกหลานแล้วอ่า
ได้แล้ว
อาคุณอาคุณอาคุณเจริญเจริญนุตา
อืม อืมหลวงตาให้ละอืมให้คำหมาก
ได้ก็มา
ให้คำหมากนี่ให้คำหมากปู
อ่า วันเกิดของน้องตีนะครับอ้าวให้
วันเกิดปูให้คำหมาก
เจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง
วันนี้มา
อ่าปู่สรวงลงประทับนะครับ
อะไร
โยโอ้ยเอา
อืม
เอา
เอาอย่างปู
ไกเอากระดาษ
ปากกาบ่กระดาษปากกาบ่โอ้โห
นะ มา
กระดาษปากกาเดี๋ยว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 อันนี้เราได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี่นี่กระดาษนะนี่กระดาษนะ
อืมครับปู
นู่นนู่น
นี่นี่กระดาษนี่อันนี้นี่นี่กระดาษ
หืม โอ้ยสั่นเบิดเลย
เออพูดพูดพูด
โอ้
โอ้โห
บัง
เบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เร็วเร็ว
เขียน
เขียนแล้ว เอา
เดี๋ยว
เอาเอาตกเสื้อแล้ว เอาตกหลัง
โอ้โห โอ้โหถ่ายไม่ได้ด้วย
ทกให้แล้วทกให้แล้วทกให้แล้ว
ตกหลังเอาตกหลังเอาตกหลังก่อนเอาตกหลัง
เอาเอาเอาทก
เซนเซอร์ก่อนเซนเซอร์ เซนเซอร์ก่อน
เสื้อหลังก่อน
เออเราดูด้านข้างเนาะ
หามผักเป็นอย่างเลย
เขียนให้เนี่ย
ติดไว้
สา
ฮะ
ธุ
สาธุก่อนสาธุ
เออ เรียนอย่างน้อหันนี่เนาะ
ไปเบิ่งผู้เดียวบัดเทื่อนี้
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผัวเขาดูให้ เดี๋ยวต้องให้ผัวเขาดูให้
ยัง
สาธุ
งานนี้
ไม่ได้เปิดง่ายๆนะ
ปู
เอาไอ้นี้จะไม่ถ่ายเลย
งานนี้ต้องให้ผัวดูให้
เอาลืมให้สิเห็นได้เท่อนี่
อันนี้อันนี้เจ๊ไหนที่เห็นบอกว่า
สาธุเฮ็ดใจสิเห็น
เดี๋ยวให้ผัวก็เบิ่งให้ครับ
เออกับตาคน
โอ้เขียนเลขลงหลังครับ
โอ้ไอ้ตัวนี้แม่นบอกครับ
เดี๋ยวรอรอรอน้องชัดชัยก็เฉลยให้ดีกว่าครับ
โอ
ว่าจะเป็นเลข
้
หมอปูมันจะเกี่ยวหมออยู่นะ
อ๋อ
ก็จะไปกลับบ้านเดินทางกลับแล้ว ปูให้ อันนี้เอาไว้ไปใช้อะไรก็ได้
สาม
อยากไปเป็นพุทธพลดื่มนี้ไหมปู
อืม
ไปดื่มไปอะไรอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวตะเพอะอะเดี๋ยวเธอโอ้ยเธอแต่นั่นของมัน
ตลอดตลอด
ทะเลาะทะเลาะทะเลาะอะทะลึ่ง
เดี๋ยวปู่จะเขียนนะเขียนในมือให้นะ
เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อ
ทำไมทะลึ่ง
อืมนะไปงั้นก็ขอลาปู่แล้ว ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อเดินทางก็ปลอดภัยทำอะไรก็ ขอให้อย่างสม
ทำมาค้าขึ้น
จับ
อืม
อ่าจับมือจับมืออ่า
อืมอื
สา
ม
อืมสาธุ
ธุสาธุ
จับมือปู่จับมือดีใจแล้ว
สาธุ อืม
กูบ้าหรือพ้องกูบ้าหรือพ้อง
บ่
อืม
ไปแล้ว
อืม
อย่าเข้าใกล้ได้อยู่
ลุกแล้วเห็นไหมปู่ให้พรนะปู่ให้พรนะผมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาสรุป ตัวเลขข้างหลังน้องกีอีกทีหนึ่งให้น้องจัดชัยนะครับ
อันนั้น อันนั้นพิจารณา
ให้จับใจไปถ่ายให้
เดี๋ยวให้น้องจัดชัยมาเฉลยนะครับ
นี่ปู่ยิ้มแล้วครับ ปู่ยิ้มเลยครับ
ครับ
ยิ้มแล้วอวยพรให้
เอามาครบให้เขาดูดิ
เดี๋ยวก่อนให้ปู่แกกลับก่อน
ปู่กลับก่อนปู่ยังไม่กลับ
ปูหลับ
ผู้รับเสือ
หลับแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วปูไปแล้ว
ไปแต่
โอ้เมื่อยเมื่อยแล้ว เมื่อย
อันนี้ถือว่า
ปูไปแล้วเมื่อยเลย
นาน
กินน้ำครับ
เราเขียนเลขใส่หลังโต
แต่มันอยู่น้ำควาย
อันเฮาสิขอเบิ่งนี่
เออ
หัวโตนี่มันบ่ให้เฮาเบิ่ง
อย่าเพึ่งอาบน้ำเด้ออย่าเพึ่งอาบน้ำเด้อสามมือมันสิลบ
เออ
อันมันข้างหลังมันก็สิเป็น
ผัวห้ามไก่น้ำ
เออ
หยัง
ผัวห้ามไก่น้ำเดี๋ยวเลขมันออก
เออ หามหามขัวไก่นะมันสิลบ
เออ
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 พูดนั่นน่ะกษัตริย์อยู่แล้วหอยข้อสาบานน่ะกษัตริย์อยู่แล้ว
เอาเอาเอาให้ เอา
เออ
เออ
ให้ให้ให้แม่เพิ่นเบิ่งให้ก่อน
ให้แม่เพิ่นเบิ่งไงเนี่ย
เร็ว
บ่รู้แล้วกับเบิ่ง
ให้แม่เพิ่นดูไงก่อน
ๆให้แม่
แม่บ่ฮู้แล้ว
เพิ่นเบิ่งข้างหลังให้
ยังไม่มีใครรู้ครับ
บ่ฮู้ว่าอีหยังเป็นอีหยังแล้ว
ยังไม่มีใครรู้ที่ว่าเขียนกับมือยังไม่มีใครเห็น ที่
เออ
เห็น
ชัดเจนนะ
ที่ชัดเจน
ใช่ใช่
ก็เดากันต่างมาต่างนานา
มีได้ยินเสียงกระซิบมาบอกว่าหกเจ็ดมันจะใช่ไหมตัวนี้ไหม
ใช่ เออ
อืม
หกเจ็ด
แม่แม่ให้แม่เบิ้งให้แน่
แม่ แม่หัวเราน่ะนี่บอก
นี่ว่า
อ่ะ
ครับ
ไฟแช็ก
เร็วๆ
อ่ะแม่แม่แม่เบิกมึงโกรยเแต่
เออเออ
บ้าวันนี้
เอ๊ะกิสไรเนาะ
เลขอีหยังครับ
ไม่เดี๋ยว
ผู้หญิงผู้หญิงไม่มีใครเปิดได้แม่
อย่าเออ
ผมยังงงเลยไปเขียนใส่หลัง
เปิดให้ข้างหลังให้หน่อย
นี่ผมก็ได้
แม่เปิด แม่เปิดดูให้หน่อย
อันนี้เก็บไว้ให้ดี อันนี้จะเอาไปไว้บนบนบ้าน
เออ
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
เอาเพชรเพชรเปิดเปิดดูหน่อยเพชร
ให้ให้แม่เปิดให้แม่เปิดให้แม่เปิดดูหน่อยให้แม่เปิด
เปิดให้แม่เปิดบ่ เออเอาแม่เปิดดู
เปิดดูดิ
พี่พี่อุ๊พี่อุ๊คนนี้คุย
เปิดดูแล้วครับก่อน
เอออย่าไปถ่ายข้างหลังเขา
อ่า
พี่โอพี่โอพี่โอไม่ได้ไม่ได้
โอ้
ฮะ
ไม่ได้ผัวก็หวง
พี่โอ พี่โอเดี๋ยวเราให้แม่เขียนให้
เดี๋ยวให้แม่บอกว่าเลขอะไร
เออไม่เอา
เออเออ
เดี๋ยวแม่บอกไม่เอาออกหรอกเอา
มองไม่ออก
เบิ่งไม่ออกเลย
ไอ้ผัวก็ดู
เอา
มองไม่ออก
บอก
แม่บอกเลยซิว่าเป็นเลขอะไร
เขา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 เขียนเป็นลักษณะไหน
มาเดี๋ยวพ่อเขียนให้
เขียนแบบไหน
เออให้เพชรดูเออเอา
อ่าเพชรเพชรไปดู
บอกต้องให้แม่เหรอเนาะ
เออ มาดูเอ้า
เอา
อ่า
มา
เพชรดู
อ่า
ดูเอามา
เอาเพชร
ให้ผู้หญิงดูได้
ดูเอา อ่าไปยิงดู
อ่าน้องเพชร
อ่าผู้หญิง
ได้
ไปอีกอ่ะ
ดูได้
เยอะแยะ
อ่าเราจะได้คำตอบครับ
เป็นเลขอะไรที่ปู่สวงเขียนให้
อยากให้เขาเขียนเราก็ให้เพชรเขียน
เขียนให้ทีหลังนะ
อ่าเขียนให้อยู่ที่
เอาเพชรนะ
เพราะดูไม่ได้นะครับ
หลังอ่ะ
มันเป็น
เพชรนะ
เอาเป็น
ลิขสิทธิ์ส่วน
ได้ไม่ได้
เลขอะไร
บุคคล
โอ
เพชรเพชร้เอาให้เพชรนะ
ก็ห้ามผมก็นั่นเนาะก็ให้เขาเบิ่งแน่เป็นอย่างนี้
เจ็ดนะคะเนาะ
เอาเพชรเอาเพชรเขียน
ฮะ
เป็น
ให้นะ
เขียนเอาห้ามพูด
เป็น
ห้ามพูดเขียนเอา
ขอห้ามพูด
เออ เขียนเอาเห็นอะไรเขียนเอา
ให้มันเหมือนนะเพชร
เขียนให้เหมือนนะเพชร
เป็นโบ ตามโบ
ผิดมาเพชรโดนผัดเพชรนะ
เออ เขียนเอานะ เออ นี่
ดูให้เพชร
เพชรเขียนผิดนี่โดนผัดเพชรนะเพชร
อุ้ย
เขียนตามนั่นแหละ
เอา
ผมจะจะเขียน
อ่า
เอาเขียน
เอาเพชร
นะครับผม
ดูเพชร
เอาให้ผัวเบิ้ง
ไม่ผมนี่แหละ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้
เออถ่ายให้
เออ
เออ
ดูเลย
เอาถ่ายมา
ไม่ต้อง
อันนี้ผมจะถ่ายแต่แผ่นหลังนะ ผมจะไม่ถ่ายตรงนี้
ใช่
อ่านะครับ
อ่าผมผมจะผมจะถ่ายตรง
อืมเราก็เราก็ไม่อยากดูหรอกที่อื่นนะ
เราต้องให้ลิขสิทธิ์ผัวเขาเป็นคนคนดูให้นะครับ
นี่คือปริศนาธรรมนะครับ เพราะว่าด้านด้านล่างไม่ให้ดูครับ จะดูให้แค่ด้านนี้
เอา
อ่าเดี๋ยวให้คนไปดูเอาเนาะ
เป็นไรอ่ะ
เป็นไรเพชร
เพชรดูไม่รู้เรื่องนะ
ไม่ผมส่งในกลุ่ม
อ๋อเขียนแบบนี้เลย
นี่นี่นี่ก็เขียนไม่ถูก เดี๋ยวต้องดูต้องดูเดี๋ยวในคลิป
ไม่ไม่
ผมจะให้ดูเอง
ไม่ผม
ในคลิป
เรียนไม่
ผม
ในคลิป
เหมือนแล้ว
ผมว่าคนเขา
เออ
ผมถ่ายให้แล้ว
ตั้งใจดูคุณก็จะให้เขาไปดูนู่นนี่
ในในเพชรในในสายตาเองเป็นเลขอะไรเพชร
ไม่ผมส่งในกลุ่มให้
หกเจ็ดภาษา
เจ็ด
ภาเขาเรียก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 อาราบิก
แต่จริงๆน้องเพชรเห็นนะอันนี้อันนี้น้องเพชรเห็น แม่แม่เห็นตัวนี้ไหมแม่เห็นตัวนี้เหมือนกันไหมแต่เป็นเหมือนภาษาขอมอะภาษาเหมือนยันแกน่ะ
เออ
เหมือนยันแกนะ
เหมือนยันหลวงปู่สวง
ใช่ยันแบบนี้
อืม
แต่แต่ในข้างหลังไม่ใช่เป็นตัวเลขชัดอย่างนี้หรอกเป็นเหมือนยัน
ไม่
เป็นเหมือนยันใช่ไหม
แล้วแกก็จะขีดอย่างนี้ใช่ไหมเป็น
ใช่มันเป็นยัน
อืม
เออแต่แต่ใช่
นายมันจะมัน มันจะเป็นยันแกลายเซ็นแกนะ
ยัง แต่แกแต่แกไม่ได้อย่างนี้ แต่แกลงอย่างนี้มันเป็นเหมือนเลขเจ็ดเลยนะ
ถ้าไม่
อืม
ตรงนี้ตรงนี้แกก็ม้วนมาอย่างนี้ม้วนมาอย่างนี้
เจ็ดก็เก้าเลยเอ้า
มันก็เหมือนเป็นเลขหก
อืม
ยัน
เหมือนเลข
เลขหก
ไอ้นี่ เนี่ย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 ตรงนี้เนี่ย
เอาเอา เอา
แต่ตรงนี้แกจะมีหางออกไปอีกนิดนึงนี้
ว่ากันไปแค่ เนี่ยมันเป็นยัน
เนี่ยจะมีหาง
เชื่อเหอะ
นี่นี่นี่เขาคอมเมนต์มาบอกว่าหก
ไปอย่างเงี้ย
มันเป็นยัน
เก้า
เนี่ยจะมีหางไปแบบนี้อีกนิดนึง
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีคนคอมเมนต์หกเก้าเนี่ย
เอาหกเก้าก็หกเก้าเอา
ไม่หกเจ็ดก็หกเก้าเนาะ
เออ ไม่หกเจ็ดก็หกเก้าเลย
เออ
อ่า
เอ้า
นี่นี่นี่ตัวนี้อยู่ในนี้
อ่ะ งั้นอาเทเวศไหนๆก็ถือละถือถืออ้างให้คุณแม่
ถือถือแล้วอ่ะถือเลย
ถือเลขยันกับเลขนี้ให้หน่อย
คนละข้าง
เลขปริศนาธรรม
เอาคนละข้างเอกวะเธอนี่
หรือคนละข้างอีกโอ้ตายกู
คนละข้าง
เอาตา
อันนี้ อันนี้เลข
เลข
เหมือนกัน
ปริศนาค่ะ
ปริศนา
อันนี้เลข
เลขปริศนา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของดีเนาะ
กดแล้วบอกกดยังกดยัง
นี่เรียกปริศนาอ่ะ
อืม
เอามา
กดละ
โอ้เรา
ปริศเลขปริศนา
ไอ้นี้แปล
ค่ะอันนี้ปริศนา
อืม
จาก
อ
เอ่อปริศ
แต่
่า
นาที่ปู
เออไปเลย
น้ำแปลจาก
อืม
กดให้ข่อยยัง
น้ำ
ค่ะอันนี้ปริศนา
กดให้ยัง
ใช่
ฮะ
กดละ
แล้วแต่
หัวหน้า
กดละกดละ
วาสนา
กดให้หรือยังกดได้
กดแล้วบอก
อืม คือในช่วงที่ปู่เข้านี่คือปู่หยิบน้ำสะเอ่อห้าขวด
อืม
ออกจากแพ็กเนาะ
ดูครับพี่
อืม
เออแล้วก็ไปผูกใส่ผ้าขาวม้า
อ่านี่นี่นี่ นี่ก็ปริศนาธรรมนี่
อืมอืม
อืมสอง
อ้าว
สองแล้วก็
นี่แหละอ้าว
ตอนตอนแรกเนี่ยผูกสามนะ
ใส่คล้องคอ
อยู่อยู่ต้น
อืม
แต่ไม่อยู่
โพอยู่ต้นโพสองสองอัน
อืมอยู่ต้นโพสองแล้วก็
หันข้างหลัง
ที่เรามาเราได้ประมาณนี้
มาผูกอยู่
อ่าเราได้
เลข
นี่อีก
ประมาณนี้
ปริศนา
สามก็เลยตีเป็นเลขห้าสามสอง
อ่า
ค่ะอ่ะ
ในแผ่นหลัง
อืม
ให้น้องเพชรดู
ข้างหลัง
ยังไม่เห็น
กลับดูข้างหลัง กลับดูข้างหลัง
น้องเพชรดู
ถ้าดูผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
อันนี้
ถ้าดู
น้องเพชรดูประมาณนี้
อันนี้ อันนี้เห็นเป็นเลขนี้เนาะ เห็นเป็นเลขนี้
อ่า น้องเพชรว่าเห็น
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ประมาณนี้
งั้นมาฟังนี้ดีๆ เออ
อืม
อ่ะพับหน่อยดิเพชรมันเห็นไอ้ตัวนั้นโผล่เข้ามา
ไม่แต่จริง
พับพับกลางอืม
ๆแล้วอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเอาพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวผมจะส่งให้ทุกคนนั่นแหละ เอาไปขั้นกลางเนาะ
ครับ
อืม
อืม
อ่าเอาไปขั้นกลางให้ให้
เอาเอา
FC ดูเองกันด้วย
ครับ
ดูดูของจริงด้วยอืม
บางที ผมผมมองดูเป็นเป็นยันต์นะ
อืม
ไม่ใช่ตัวเลขนะ แต่มองอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวเลขนะ
อืมเอาเอา
อืม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เอาหันทางโน้นมาอีกครั้งหนึ่งเพชรลิงติงติงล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 ิงมาแล้วครับเลขปริศนา
อืม
ท่านท่านผู้ชมอาจจะท่านผู้ชมอาจจะเห็น
ครับ ห้าสามหาสามสอง
เห็นไม่เหมือนเพชรก็ได้
ใช่
จริงๆครับ
อืม
นี่
ไปเลยอ่ะ
อ่าอ่าเนี่ยเอา
เนี่ยเนี่ย
มันเปิด
ซูมซูม
อ่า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 
อืม
นี่ นี่นะ
มันเป็นหกอยู่แต่ว่ามันเป็นยัน
มันจะเป็นอักขระยันที่เป็นลายเส้นท่าน
ไหน
หก
ท่านท่านหลวงปู่สวงจะเป็นลายเส้นแบบนี้
อืม เหมือนหกเจ็ด
มันเมื่อกี้มันถ้าถ้าเปิดเสื้อออกไปอีกนิดนึงมันจะโอเคไง
อ่า อ่า
โอ้โหมันดึงมาจากเทือนนี่
อืมมันหกสามไหม
อันนี้วางไว้อย่าขยับ ไม่มองได้สองทางจะเป็นเลขสองก็ได้เลขนี่ก็ได้อ่านี่อ่าให้ FC ดูเองก็ได้อ่าผมว่ามันเป็นยันต์น่ะแค่ขีดเส้นล่างน่ะมันเป็นอย่างนั้นเนาะ
อืม
อืมอ้าวอืม ถ้าจะเปิดดูเปิดไม่ได้นะฮะสงวนลิขสิทธิ์ได้แค่แผ่นหลังไปเขียนลงแผ่นหลังพอดี
มันเป็นเลขอะไร
แม่เขียนลงแผ่นหลังพอดี
หกสาม
ถูกยัง
แม่น
ถูกไหม
น่าจะหกสามมากกว่า
อืม
มีหางนะ
มีหางบ่
นี่
มีเหรอ
เปิดนี่เห็นไหมนี่หางตรงนี้นี่เจ็ด
อืมหกเจ็ด หกเก้า
หกหกเจ็ดหกเก้าเลยผมว่า
แต่ว่าหกสามก็น่าจะได้เหมือนกัน
อ่ะอืม เป็นภาษา
หลวงปู่สวงประทับร่าง อ่า คุณแม่หัดนะคะเนาะเขียนให้ อ่า นี่ค่ะ
ย้ายมาเล็กน้อยย้ายเต้นเนอะ
เอาไปพิจารณาด้วยค่ะ
ตายจะยายจะโลย
เป็นหยังเฮ็ดบอกเฮ็ดเฮ็ดเป็นหยังเป็นหยังเป็นเลขหยังอ่ะ
สาธุ
หนูเห็นเป็นเลขหกเจ็ดเนาะ
สาธุ
ค่ะ
ท่าน ขอให้อายุยืนเป็น
แล้วแต่เนาะค่ะแล้วแต่
เอาแก้ให้
เอ๊ะแล้วแกเออ
เหนื่อย
เหนื่อยรู้แล้วแต่เลขหนอบอกให้